รองปลัดแรงงาน ลงพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน อยุธยา เปิดกิจกรรมงาน โครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุก สู่นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ Healthy Thailand ผู้ประกันตนสุขภาพดี ตามฐานวิถีชีวิตใหม่ วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นางเธียรรัตน์ นวมวัฒน์ รองปลัดกระทรวงแรงงาน ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุก สู่นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ Healthy Thailand ผู้ประกันตนสุขภาพดี ตามฐานวิถีชีวิตใหม่ ณ บริษัท เม็กเทค แมนูแฟคเจอริ่ง คอร์ปอเรชั่น ประเทศไทย จำกัด ในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมี นางสาวบุปผา เรืองสุด รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม นางพจนาถ สุทธิพร ประกันสังคม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงาน และหัวหน้าส่วนราชการสำนักงานประกันสังคม ให้การต้อนรับ
กระทรวงแรงงานเนี่ยนะคะเรามีหน้าที่ดูแลภาคแรงงานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างนะคะผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นสุขอนามัยสุขภาพของคนงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เฉพาะของคนงานอย่างเดียวนะคะสุขภาพร่างกายของมนุษย์ทุกคนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ งานจะออกมาดีถ้ามาจากคนที่มีสุขภาพทั้งกายและใจดี เพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานเราดูแลผู้ประกันตน 16.29 ล้านคนนะคะเราจึงได้มีโครงการเรื่องของการดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพให้กับผู้ประกันตน ที่บริษัท Nextech Corporation แห่งนี้นะคะเขามีคนงานเกือบพันคนนะคะก็เลยมาจัดกิจกรรมที่นี่นะคะแล้วก็จะนำโครงการดีๆเนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพให้กับผู้ใช้แรงงานเชิงรุกนะคะก่อนที่เขาจะเป็น เพราะฉะนั้นการที่เรามีโครงการเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการประหยัดอะไรบ้าง 1 เรื่องประหยัดของเรื่องของค่ารักษาพยาบาลกับคนงาน เรื่องที่2ก็คือประหยัดเรื่องของเวลาที่เขาจะต้องลางานนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเวลาในการทำงานให้กับผู้ประกอบการได้มาก และท้ายสุดเลยประโยชน์ที่จะได้รับก็ได้รับกับผู้ประกอบการนะคะ happy ทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างนะคะ เป็นการบูรณาการกันนะคะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขก็คือคุณหมอจากโรงพยาบาล และที่สำคัญที่สุดเลยเราจะทำโครงการนี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นตอนนี้ของกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเรากระจายทำในทุกๆจังหวัดนะคะ ผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะคะในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีสุขภาพที่ดี ทั้งกายและก็ใจ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีสุขภาพดีเขาก็มีกำลังในการที่จะทำงาน มีทัศนคติที่ดีในการทำงานค่ะ
การจัดงานกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุก สู่นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ในครั้งนี้ กระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคม ได้จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการตรวจสุขภาพ ป้องกันโรค การให้ความรู้ในการค้นหาโรค การเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยงจากโรค เนื่องจากการทำงาน และโรคไม่เนื่องจากการทำงาน การปรับสภาพแวดล้อม และสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการ จะส่งผลให้ผู้ประกันตนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น